อืมเช่นว่าหนาไม่ใบหนาพอเตียงเนี่ย หนาไปดูค่ะ ประตูประตูหายเลยประตู เอาเงินเลยเอาเงินหายเลย
แม่ ไปลักมะม่วงไปดู ไปลักมะม่วงไปดู
ลังมองไผ
ลักมะม่วงวิวนี่แหละ
อยู่ใช้มองวิวนะ
ดูไก
ไปไปเบิ้งฉัน
ไปไปไป
ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้ง
ไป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 
โอ้ย
ไม่อื่นว่าบนนี่
ใช่อื่นเลย
อื่นก็
เอ้ยไปบ่ได้พุ่นน่ะประตูแค่แตกละ เฮ้ยล่มเด้อ อ่า
บอกไปเลยนะ
หมุนเบิดเลยนี่ มานี่เราขวมทั้งนี้จังมันตกน้ำ ประตูขุดยังนี่ บ่ มาดู ป้า น้องบิว หันหน้าลองดู ป้า
มึงแม่มึง
ไหนดูมือเป็นยังนะบอกป้าลุงไง มือเป็นยัง
มันฉี
มือสีกเป็นยังคือมือสีก
มันมันเหี่ยวเลย
มือเหี่ยว
เฮ้ย
สบายดี
ก็ผัก
เด้อป้าลุง
ก็ก็ก็หมักผ้า
สบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคนเด้
ก็หมักผ้าอะไรอ่ะแม่ตัวตัวนี้
อ
มาแม่ตัวนี้ตัวนี้กัน
เอาบอกป้าลุงในสบายดีป้าลุงนี่ลูก
เดี๋ยวจะไปดู
งามงาม
อุ้ย
มักใส่สุดแดงนี่ว่านี่ใส่สุดแดงแต่มันเสือตัวนี้เนาะตัวไม่
แม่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 ตัวนี้
เฮ้ย ว้าว
แท้แท้
แทนแทน
ตัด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 
อร่อยนะเนี่ย ไปดูอร่อยนะเนี่ย
อะไรเนี่ย
มีกกอย่างนี้บอกป้าลุงเนี่ยพี่ย่างมากพี่
มึงมึงแม่มันใหญ่อ่ะ
หืม
แม่มันใหญ่ล่ะ
นี่เลย
เนาะ
อู้เดี๋ยวมีอ้วนมาลักเอารถนี่
ไม่อ้วนมาละอ่ะเป็นตัวนี้เหรอ
มีสาวน้อยพามาชมสวนอีกแล้วป้าลุง
แม่ แม่
เบิ่งกันเลยว่ามื้อนี้มันสิมีอย่างเด้
อ้าวมันหน่อย มันแม่มันหน่อยเบิดอ่ะ
มาเบิดดีนี่หลายเนาะ
ไปสิ
หมากม่วงวะลูก
ลองได้
ม่วงเพชรปลูกนี่
ตัวตู้เลย
ประตู พังพังไม่สิถาม ว่านี่ดาดเบิ่งอีลาบบ่
มันตัว
อยู่ไส
มันคือมันคือหน่อยหลายแค่ไหน
ว่านี่ดาบนุ่งเบิ่งนกจอกเทพบ่
แม่ไปบ้านไปบ้านจ้า
หืม
แม่แม่แม่ตรงนี้อ่ะ
ป้าตัวนี้คือโลกแทะนี่
นี่นะแท้
ย่างอยู่
แท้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 
แทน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 
แม่มันใหญ่จัง
ไงวะลูกอย่าปิดมันลูกอย่าปิดมัน
มันใหญ่กันนะ
ม่วงไงนี่เนาะ
เย้
มองต้น ถ้าไม่ทำอีหลาเบิ่งลูกจอกเทบ่
แม่แม่ตัวนี้ใหญ่คือกัน
ไปปิดมันนี่
ฮะ
ไปปิดมันนี่
ไม่รู้เลย
ปิดมันยังนี่
ปิดมันด้วยแหละ
เด็ดเป็นหลอกอีกเลยนี่
ที่ตัวตัวตัว
ยังน้อยอยู่ละอย่าว่ามัน
อืมตัวนี้ใหญ่เลย
อย่ามันแทงตาใช่ตาจ้ะค่ะ
แม่ก็
ไปว้าผู้ เปิดเอาขี้ดินมาใส่ไปดู มาใส่หมองมันมันรูปเนาะ
แม่ไม่ขึ้นได้บ่ แม่ขึ้นได้บ่นี่
บ่ขึ้นได้ดุไปย่างเบิ่งอีกไป บรรยากาศยามแดงๆ
ละมาเรื่องกันได้
นี่ก็หมองแทงน้ำเนาะ หมองเครื่องซักผ้าก็แลดแลดจักสิไปอยู่ใบอีชัยก็ยังบ่มีมุ้งหลังหงหลังคาเลย
แม่จ้า
มาแต่เฮือนในกับซักตากแดดเลยบะนี่
แม่แม่ตัวนี้น้อยจังนะ แม่ตัวนี้น้อยจัง
ใช้ลูกอย่าวิดมันนี่เดินเป็นฮะ
พัน
ฮะ
มุดดิน
ว้ายหมดดีๆยังมาลูกถอยมา ถอยมาพี่ข้อในตีนเนี่ยนะ ลูกแม่ลูกก่อนย่างไปพุ่นย่างไปทางมันแปลนพุ่น ให้บ่เตียงมัน ใช้หลังคากับบ่ใช้เทื่อเนาะ มีแต่ว่ามีงบ ซื้อหลังกระจกหลังสีมามุ้งหั่นแหละไปพี่น้องเลย ต้นหยังก็อันนี้เนาะ บ่เคยเห็นจักเทื่อเป็นหมากบ่กินหมากบ่นึกว่านี่ได้อันนี้เนาะ
คัน
คันอ้าว แม่พี่เอาดูเจ้ามือนั่นได้อันนี้ นี่นะ นั่นเบี้ยมันคักๆเลยมันผืนนี่
ผักหอม
แม่นบ่
ผักหอมคือปลา
ใช่แกงปลา
โอ้ยมีหมด
ไปลูกละบ่บ้านไปลูกไปไปไปผู้ปะเบิ่งเจนะป้ามื้อนั้นทำไปเบิ่งเจนั่นด้วยผู้ปะ
นี่
ผู้ผู้ ต้นไม้ใหญ่ผู้
ดูนี่
อืมติ๊กน้ำผู้ตู้เลย ติ๊กน้ำผู้ตู้แวนเนี่ย บ่ขึ้นเด้อไปละไป
ตัวอะไรนะ
เราบ่ได้มามื้อนี้ โอ้ ตัดภาพมามื้อนี้ <laughs> บอกให้ขึ้นปีนขึ้นเชย ถอดรองเท้าเรียบร้อย บ่ลูก อ่าดิ่งนะว่านี่ ว่าเต้นให้ป้าลุงดูขึ้นไปชูนั่นน่ะ เต้น โอ้เอวอ่อนเอววานมึงดูอ้าวจิตตกให้ลงมาลงมา บ่ขึ้นก็อย่าลงละบ่ปีนบ่ปีน
วะ
ค่อยค่อยค่อยโอ้ชุดเพิ่น โอ้ย โอ้ละละละ
อาบุญทับ
เพิ่นขี้ดื้อเนาะเห็นได้ก็ขี้ดื้อ อืมลงมาลูก
เอามา
ค่อยลงค่อยลง
ตัว มันถึงจังอะ
สูงบ่ลูก อืมอาชันในกระโปรงจ้ะน่ะ นั่น
นี่ขึ้นอีก
บ่บ่บ่หมุดน่ะหมุดตกเงี้ยเงี้ยเอา เอาใส่เกิบลูกมันสิครอบไปในนี่นี่เร็ว
อันนี้มันยังไง
นี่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 น่ะอยู่อยู่ใส่เกิบซะลูก
ไม่อยากขึ้น
ใส่เกิบ ใส่เกิบเดี๋ยวป๊บมันผูกไปผูกไปปลูกต้นไม้ใหญ่ผูกไป
ไม่อยากขึ้น
ไปเอาไปเอาแมงน้ำต้นไม้ใหญ่ผูกไป
ไม่ยังอ่ะ
เหม็นบ่เหม็นเบื้องเลยค่ะ เหมือนเบื้องอะไรเกิบจ้ะน่ะ ไว้ในน้ำตีนอ่ะเล่นไว้ใส่ไว้ไว้ หมดมาใส่เนาะหลายหลายพ่อพี่น้องเลย่
ไม่อยากขี
โอเคได้มันม่วงไงพุ่นน่ะใหญ่อีกเลย ใช่หมากอีใหญ่นั่นไม่อ้วนรักบ่น่ะ วิว
ฮะ
หมากอีใหญ่นั่นไม่อ้วนเอาแล้วบ่น่ะ
โอ้ย
เบิ่งด้วย เบิ่งดู เอาแล้ว ไม่อ้วนมาลักเอาตัวใดก็นี่
เนี่ยไม่ว่าดักเอาเลย
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ย
นี่ไม่อ้วนรักเอาหมากนี่น่ะ
ใช่
น่ะ เห็นแต่ขวัญมันนี่ เฮ้ย ม่วงไงจ้ะนะ
นี่นะ
บ่มีนหมักน้อยนะหมักใหญ่ๆเลยลูก
นะ
บ่มีน
เอา
นี่มันอยู่หวังนี่เด้นี่นะขวัญมันนี่ นี่ขวัญมัน เอาเงินลักเอาแล้วไปพาปลาลุงเบิ่งต้นไม้ใหญ่ผู้ว่าต้นใหญ่ใหญ่ผู้ เนี่ยนะ เฮ้ยเบิ่งแล้วกินนี่ไปผู้ผู้แจผู้ไป
ไปดู
เฮ้ย เช็คเด้อเฮ้ย แขกบอกไปไปเบิ่งแจพุ่นนุต้นไม้ใหญ่ผู้ไป
ไปที่
ไปทางพี่ไปทางพี่
ไปห้องที่จะได้ค่ะ
ถ้าสิขี่มันในแมงกินเหียนมันเลยไป
ไปที่
อะไรขี่เราไปจักยาแบบนี้ นี่นะแม่สิพาไปเบิ่งต้นไม้ใหญ่มีมีอันนั้นแมงหมาไปจ้ะ
ครับ
มีแมงหมาไปหาแมงหมาผู้ปะ แมงหมาฮิฮิฮิปะ มาลูกอ้าเฮ้ย ต้นมะฮงก็งามแล้ว
จะขึ้น
ขึ้นแล้วมุดนะ
โอ้ตาจะบน
แม่น มันจะครบคันอุ้ยเก่าหมดคืน เลือดก็ออกขึ้นมือเจ้าหันแหละ เนี่ยนะ เฮ็ดยังนะเดี๋ยวมุดบ่นะ ฮะเอามือเจ้าหันมือเจ็บหันใจไปชวนขี้ดินไว้ค่ะ มึงเริ่มแม่ไปเบิ่งอ่างน้ำนี่ก่อนเด้อ
แค่อ่างน้ำ
อ่างน้ำสีฟ้านี่ เด้ หมายังชุกแดงๆเบิ่งด้วยค่ะ
บ่แม่นอ่างน้ำไปเลย
ยังค่ะ
ก้อน
ฮะ
น้ำก้อน
ไผบอกน้ำก้อน อ่างน้ำใส่ทดพักแล้วไปเบิ่งไป ต้นตรงนี้ต้นนี้งามแท้ติดแล้วนี่เนาะ ใช้ลูกน้ำแข็งเบิ่งไป
น้ำแข็งดาวนี่
ไปไปไปฮะเบิ่ง
น้ำแข็งดาวนี่แม่
ใช้น้ำแข็งนะ น้ำแข็งบ่ โอ้ก่อนใหญ่ให้กินบ่ดิบ่นี่ โอ้ยมาแล้วมาแล้ววังพี่เด้อ พี่น่ะบิวบิวบิวกินอะไรดิบิวบิว ขวดมันกินอะไรใหญ่ได้นี่ จับจับบ่ได้ลูก
ไม่ใช่ขวดไม่ใช่ดอกนะ
อ่าน้
ไม่ควรนั่งกี่ดอนอ่ะ
ผู้ไปแล้ว อ้าวต้นใหญ่ใช่ชบิวนี่
มัน บ่แม่ต้นไงนี่
ต้นใหญ่
ต้นน้อยนี่
อ้าวบ่แม่นบ่ต้นใหญ่ต้นมะฮุ่งนะ
ต้นน้อยนะ
ต้นน้อยบ่ ตัวได้แค่ต้นใหญ่นะ
ไงไงชมพูพู ไงบู
บ่แม่นบ่ต้นเขียวๆ
บ่แม่น
แกนาอือดินอยู่วงปะ
ไม่เล่นมาแต่ใช่
นี่น่ะนาอือดินมาเฮางองงองไปว่าย่างเบิ่งไปย่างมาซ่อมมึงไปแล้วก็มาขามแล้วฮะ โอ้ มันนี่กะ
ไม่ได้เล่นมาแต่ใช่
บ่ได้ไปใส่เก่า อยู่เฮือนอยู่ซาน
แม่ไม่ควาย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 ไม่กี่ดอนเนี่ย
โดยหูกระปูอัน
ฮะ
หูกระปู
โอ้โห
ผู้ไปเบิ่งแจพุ่นน่ะต้นใหญ่ๆเลย
ว้าว
เฮ้ย
ไปที่ว่า
ป้า ยังแดงๆนี่บิว มายังน่ะ ยังเบิ่งดู ดอกมันบ่ลูก ดอกมันนี่อย่าให้มันดอกมายังนี่ บ่ มีไผเอ้าหล่นเลยน่ะมายังมาหมดดังดินเนี่ยดอก มีไผรู้จักบ่มายังอันนี้เนาะจับชื่อกระโดนเลย โอ้ยหมดครบ หมาบ่คือดอกไม้นี่บิว
ดอกไม้อ่ะ
อืมนี่มันหมดดินขึ้นยอดมันจะบายนี่ดอกต้นนี้งามแท้
แม่ที่แรกว่าสิ
บ่แม่นดอกกกลู
ก็ดู
เลย
ไม่ไม่ก็ดูไม่ นี่วะ
อ่า
ดูก็ดูดินเกวดิ
มีกระเดงเกให้พ่อกระเดงเก
เก
หมุนกันไป
เกเกเก
อ้ากระเดงเกเขาต้นไม้ มือกับพ่อน้ำไหนหมุนกับปากอะ
เก
เกกระเดงเก
เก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 
มันให้ฉันมาลูก
เก
เออเล่นเกให้ฉัน ขามาก้อนเลยขากับมือน่ะงะงะขา ปลาลุงก็เห็นบ่เล่นเกนี่คืออย่างดีโอ้โอ้กลับมาเลย ให้หมุนเด้อ มาหนามามาหนามา วิว ใส่หมวกเม็กซิโกนึง ไปย่างมาแล้วดิ
เอาวะ
บ่เอา มวยแนวกิน เงินบ่ เงินไป
มันดูนี่แหละ
จากพัน
อยากอยากได้เงินได้
โอ้ยได้เงินหลายไปหาใช่ดอกบ่ ไปหาทางไหนได้เงินหลาย พอลูกอย่าปิดมันพอเตียงหายได้ไป ไปหาต้นไม้อีกไป น่ะมาเฮาหน้าอือดิน
เอ๊ะ
งงง
อะไร
หุ่น
นั่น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  พวก โอ้ยยา
พี่ยังรอพี่บัดนี้ เบิ่งต้นผักคาปะ
นี่
ผู้ไปก็กล้วยผู้
กูกลัวใช่
ผู้ก็กล้วยไปยังยังยัง มีต้นทุก แบบเลยนี่
แม่บอกเนี่ย
มีบิ้วต้นมักชิดา ต้นมักชิดาใหญ่
แม่ที่สุดแล้วนะ
มีแต่ท่านเป็นหมากลูก เป็นแต่หลอกเอ้ยเป็นแต่ใบ
เฮ้
ยังมันเป็นหลอกลูก ไป ไปกระดังเกไป กระดังเก กระดังเกบ่คือเอลซ่า ฮะฮะกระดังอุ้ยอุ้ยยันเลย ชอบใส่ลูกชอบใส่มันเด็ดนะใส่ โอเค
เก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 
มันดอกยังร้องเพลงบ่
เกเก
แม่เสียมทุบลาบยังนี่
เก แม่เขาตัวนั้น
อุ้ยขอไปจ้ะ
คือเจอที่ให้เหรอ
แม่น พอเตียงให้ไปได้พอเตียงให้นะเมื่อหนาวดู เฮ้ย เห็นหน้าพอเตียงดู เห็นหน้าไม่ไหวดู
แม่บอยให้
ไม่ไหวเห็นอะไรไม่ไหวไม่ไหวให้ไปได้ไม่ไหวนะ อาช้อนไม่ไหวดู
อย่าไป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 อย่า
มาไม่ถือให้มา ไม่ถือมาดู ไม่ฉีกมัน อ่ะอ่ะช้อนไม่ไหวดู
เก เกเก
ไม่ไหวให้ไปไหน
ให้เกที่ได้
ให้กันเก โมเมนต์ไม่ไหวไม่ไหวให้ให้แบบไหน
ให้ดี
ตีแบบไหน หนาเด้ อืมเช่นว่าหนาไม่ไหวหนาพอเตียงเนี่ย หนาไปดูค่ะ ประตูประตูหายเลยประตู อ่ะเงินเด้เงินหายเลย วิวเลยวิวหาแม่ไปเลยวิวนะใช่ไหม ว้าย เออดึกได้หายแม่กะ อ่ะน้องบิวแบบว่าอยากได้เครื่องเด่นอยากได้เครื่องเด่นเห็นหนาแบบไร
ที่
เช่นบ่ อ่ะแม่บ่ซื้อให้เลยแม่บ่ซื้อเครื่องเด่นให้อีดาเห็นหน้าแบบไร อ๋อ อ๋อสิได้บ่ โอ้ คักแท้เอาเงินเอาเงินให้ไปเลยนะสอนไหมดู โอ้ หันหน้าพี่หันหน้าพี่หันหน้าพี่เอาสอนไหมเอาเงินเอาเงินเอาเงินให้ เอาเงินให้โอ้ ปากวิปากวิเหรอ ไปไปไปพอเตียงให้เลยค่ะพอเตียง
บ่ไปเลย
พอเตียงให้แล้วพอเตียงให้เลยนะพี่บอก
บ่
เก่งเกแล้วอ่ะนี่ไป
ไปที่อ่ะอืม
ฮะ
กูตัวให้
ประตูให้ไปเลย ไม่ตู้ไม่ตู้
กูตัวให้ ก็
ไม่วันได้ไม่วันให้มาได้ไม่วันละ
ให้
ไปไปลงไป
บ๊ายบายให้นี่ อืม
แข่งกันเลยฉันบ่เฮ้สิบ่ เอามันก็ได้สิบ่ ไปดูไป
ไม่ตัว
กันเกกันเกกันเก
บ่
อ่ะพอนดูพอนพอน
ไปหายนะ
ฮะ
ไปหายเดียว
ไพ่เสียหายแพง
ไม่ไหววะ
โบ ไม่ใบกระลัก เอ้ยเด้แม่ใบกะลักคือเก่าแม่ใบบ่เคยให้หรอกลูกสาวคนนี้
แม่ แม่
อืมไม่แพง
แม่
แพงนะแพง
มาเอาเงินให้ดิเก
เฮ้ย โอ้ <laughs> จุบแม่นะแพงนะ อุ้ย <laughs> โอ้ยเอาไม่เอาไม่เอาไม่ โอ้ สิกล้าถูแม่วะจ้ะ จะเตี้ยเลย โอ้สบายดีเด้อป้าลุง อืมอืม ไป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 มือหลอกมือไปลูกไป โอ้น้ำลายใส่กัน <laughs> โอ้
อืม
ลูกสาวอารมณ์ดีแล้วมัน
อืม เอาเงินให้
โอ้ <laughs> คือลิงเนี่ย
ไม่ได้ให้
เฮ้ย โอ้ แข็งแรงจังเลยนะ โอ้ หายคือกันได้หายกัน
เอาเงินให้
เออเงินหายปากบิดอันนี้ มาแล้ว
เอาเงินให้
เฮ้ย เอ๊ะเราดินะ ไปยังไปลูกไป
ไม่เอาเงินเทจี
โอ้
เอาเงินไหนนั่งเรื่องจี
ว้าไปยังไป
แม่ว่าอืม
จักแม่กับจักมันพอเตียงซื้อมา เดี๋ยวมามันดอก
มะม่วงไก่อะ
เอ้าหัวเมื่อไปใช่ไหม
แม่อยากกินมะม่วง
โอ้ยมันฉบในลูก พอได้พ่อแม่พี่น้องรอมันใหญ่อีกจักหน่อยพุ่นเนาะ
แม่อยากมะม่วง
มันจังสิได้เป็นโฮมเป็นเงา
แม่อยากอยากม่วง
อยู่เฮือนครัวก็มีไปแม่เมื่อเมื่อจ้ำเกลือไป ไปจ้ำเกลือขึ้นมาหน่อยเนาะ อร่อยจังเลยเด้อ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยคลิปนี้ก็ น้องบิวตี้พาชมสวนอีกแล้วเนาะ
แม่แม่ตัวตัวตัว
พอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ขอจบไปก่อนเฮ้ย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 อย่าดึงลูกอย่าดึง
แม่ตัวนี้ก็ ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ก็
โดยในหมดน้ำแข็งจ้ะนะ พอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคน ที่บอขามโฆษณา ยังดู
เต่า
ที่เขามาเบิ่งบิวตี้นี่เด้อบ่บ่ลงนี่มาพี่พี่
คือเต่าเลย
ไปไปไป เอาปรุงดูเอาลงมือก่อนลงมือไม่สวงนี่ลงมือ
สวัสดีปลู
ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า
จะเจือเลย
ค่ะขอบคุณจ้า
ที่บอกขามโฆษณาน้องบิว
น้องบิว
พอได้น้องบิวชื่อนมเด้อ
ที่นมเด้อ
ขอบคุณป้าลุง
ค่ะ ขอบคุณป้าดู
ที่เข้ามาเบิง
จะมาเบิ่ง
ฝากติดตามในเด้อ
ทำงานเลยนะ
เบิ่งแจ้งฝากติดตาม
ผ่าปิดตาม
ฝาก
ติดตาม
เอาไม่ไม่ไม่เอาแจ้ง
ค่ะติดตาม
ฝาก
ผ่า
ติด
ติด
ตาม
ตาม
บิวดี้แน่
ดูแน่
เด้อเด้อป้าลุง
เด้อ
เอาจะเจือ บิวดี้คือเก่าเด้อ
นี่ก็ก็
โอ้ย ลูกบัวเตียงอีกแล
เด็ก้เตียงก็
ว อ่าลาปรุงก่อนลาปรุงอ่ะสบายดีปรุง
ลาประตู
ลาปรุงเหรอจับเจือจับเจืออ่ะ
ลาประตู
เอาเบลพาไปบุญได้นี่
สวัสดี สวัสดีประตู
บ๊ายบายอ่ะอ่ะอวยพรให้ป้าลุงนี่
บา ย บุ
คือเอ้ยเอ้ย
แข็งแรง
อ๋อให้ป้าลุงแข็งแรงว่ะ โอเคบ๊ายบาย